สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ ก็คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็ก้าวมาสู่เป็นดวงครึ่งปีหลังแล้วเนาะ ก็คลิปนี้อาจารย์บอกเสมอนะคะ แล้วก็ขอเรียกเกริ่นก่อนที่จะเริ่มในการทำนายว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะ general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆ อาจารย์อยากให้คุณดูคลิปนี้เป็นแนวทางหรือเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดี ดวงจะดีไม่ดีนะคะ อยู่ที่ตัวคุณที่ดูอาจารย์เป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์ถือว่าดูเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดสติ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกลับไปสำหรับตัวคุณ แล้วก็รวมถึงมารับพลังงานด้านบวกหรือพลังงานด้านดีไปนะคะอ่าก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone มีทั้งแบบเห็นหน้าอาจารย์แล้วก็ไม่เห็นหน้าอาจารย์ อันที่ไม่เห็นหน้าจะเป็น Pick a Card Pick a Stone ที่จะมี Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ มีพี่หินนะคะอ่าก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ เค เอฟ is Extra จะเห็นหน้าอาจารย์ แต่ก็จะเป็น Pick a Card หรือ Pick a Deck นะคะอ่าก็จะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นคุณสามารถไปไล่ดูเพลินๆกันได้เลย ถ้าเกิดเบื่อเกิดเหงาใดๆนะคะอ่าแต่ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องเริ่มไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนของเดือนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Insight Splendid King of Swords, Knight of Cups, Six of Pentacles, Three of Pentacles, Queen of Swords, Page of Cups, Four of Wands, The Wheel of Fortune, Five of Wands, The Sun, Six of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Magician โอ้ ชาวราศีมีนจริงๆพลังงานของคุณขึ้นดีมากเลยนะไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะ พลังงานแบบนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการตัดสินใจการวางแผนความคิดค่อนข้างโดดเด่นในเดือนนี้มากๆนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องวาทศิลป์การเจรจานะคะ พูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแชทพิมพ์คุยก็ได้ หรือแม้กระทั่งการเจอตัวนะคะ ถ้าพลังงานของคุณนะคะในเรื่องการเจรจาคำพูดต่างๆ มันดีอยู่แล้ว มันก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะแต่ถ้า ในช่วงนี้คุณเอง ต้องเรียกว่ามีเสน่ห์ในทางที่ดีอ่ะ มีเสน่ห์ในเชิงเรื่องในในเหมือนกับว่ามีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูคนสนับสนุน คนเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกมองเราเป็นคนที่แบบน่ารักคนหนึ่งก็ได้ในช่วงนี้ คืออาจจะมีคนให้ความสนใจเราเยอะ มีคนมารุมจีบก็ได้นะคะ แต่ไม่เสมอไปไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่หมายถึงว่าอาจจะเป็นอารมณ์ว่ามีคนให้ความสำคัญกับเรามากขึ้น เห็นศักยภาพของเรามากยิ่งขึ้น หรืออาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการบุกการลุยการตั้งใจทำมาหากินต่างๆเราได้ดีมากๆเพราะว่าพลังงานขึ้นความมั่นคงอ่าหรือว่าเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่าเดิมเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นกว่าเดิมในหลายๆด้านถือว่าไปในทิศทางที่ดีมากค่ะสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเลวร้ายกำลังจะจบสิ้นลงเพราะพลังงานขึ้นคำว่าความสดใสฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณมากต้องเรียกว่ามากๆเลยนะคะแต่พลังงานของชาวราศีมีนแปลกเนาะมันเกี่ยวกับเรื่องแบบมีแต่คนรักคนเมตตาจริงๆแล้วก็ความคิดของคุณทัศนคติของคุณทำให้แบบคนหลงรักเราโดยที่เราแบบเขาเขาไม่รู้ตัวว่าเขาหลงรักหลงชอบเราค่ะในเรื่อง character ความคิดของเราอ่าแล้วก็รวมถึงความสามารถของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ามีโอกาสที่คุณจะได้ ร่วมงานเฉลิมฉลองหรือคุณเองอาจจะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ได้เอาเป็นว่าดวงดี เลิศแค่นี้รู้เรื่องจบ <laughs> มันดีนะคะคือพลังงานช่วงนี้มันขึ้นในทางที่ดีแต่อาจารย์บอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะฉะนั้นอย่าไปหลงระเริงคำทำนายของอาจารย์ขอให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำดีต่อไปพยายามอดทนต่อไปแล้วคุณจะได้ดีเองนะคะมันเหมือนเป็นพลังงานของคำว่ามันเป็นดวงเปิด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 รับให้กับคุณและมันเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดให้กับคุณแต่ถ้าเราไม่ทำมาหากินไม่พยายามก็เท่านั้นฉะนั้นดวงของคุณมันมาในทิศทางที่ดีและจงทำดีต่อไปจงเดินหน้าต่อไปอย่าละทิ้งละความพยายามนะคะสู้ต่อไปถือว่าได้ดีมากๆแต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าในกรณีที่ สมมติคุณจะเปลี่ยนงานย้ายงานคือมันเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนสายงานไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันอาจจะแปลว่าต้องเป็นสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณเคยผ่านมาแล้วเคยมีประสบการณ์มาแล้วหรือว่าเคยเรียนมาแล้วนะคะหรือว่าต้องอยู่ที่เดิมไปก่อนและก็เป็นการขยายการพัฒนานะคะเป็นเป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะหรืออย่างเช่นคุณทำบริษัทอยู่แล้วอาจจะเปลี่ยน รูปแบบบริษัทแบบโดยสิ้นสิ้นเชิงเลยเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัดเลยไม่น่าได้นะคะต้องทำอะไรที่ถนัดหรือว่าเป็นการทำการตลาดให้ดีมากขึ้นทำอะไรให้มันดีมากยิ่งขึ้นมันจะเป็นอารมณ์นี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือ เอ่ออย่าเชื่อคำคนมาก เพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นคำว่า เอ่อช่วงนี้เนี่ยคุณจะเจรจาจะพูดคุยกับใครจะเข้าหาใครจะจีบใครก็ตามแต่อย่าเชื่อคำของคนมากให้เอามาพิจารณาเอามาคิดอีกทีนึงหรือว่ามีคนนู้นคนนี้มาพูดอะไรเกี่ยวกับคนนู้นคนนี้เสียหายหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเราอะไรก็ตามแต่ฟังหูไว้หูเอ่ออย่าเชื่อจนกว่าเราเองจะพิสูจน์เองได้หรือว่าเข้าไปสัมผัสตัวตนคนคนนั้นคืออย่าอย่าเรียกว่าอย่าหูเบาอะแค่นั้นเลยเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าถ้าหูเบาไปเชื่อคำหลอกลวงของคนคุณจะตกหลุมของ ของแบบ ของที่มันไม่ควรที่จะเข้ามาในชีวิตอะค่ะเรียกว่าพลังงานด้านลบนั่นแหละนะคะฉะนั้นดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาที่สุดเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของคำว่าเป็นเหมือน showtime สำหรับตัวคุณแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาสดใสสำหรับตัวคุณมากๆฉะนั้นขอให้ keep ตรงนี้เอาไว้ขอให้คุณดวงดีๆมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจากที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเพราะพลังงานขึ้นดีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าอ่ะโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา Ace of Wands ขึ้นมานะคะ Seven of Swords นะคะแต่มันอาจจะแปลว่าในใจลึกๆคุณเองอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรือว่าบางคนดูถูกตัวเองด้วยซ้ำไปหรือว่าถ้ามีใครมาดูถูกเราเอาเก็บคำดูถูกตรงนี้เป็นแรงผลักดันแต่ถ้าทางที่ดีไม่ต้องไปสนใจเขาทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าคนเรามีความเก่งแล้วเวลาของเราเนี่ยทุกๆคนไม่เหมือนกันคนบางคนเดินเร็วแล้วประสบความสำเร็จบางคนเดินช้าแล้วประสบความสำเร็จแต่บางทีใช่ว่าเดินเร็วมากไปมันจะดีเสมอไปการเดินช้าๆแต่มีความมั่นคงมันก็โอเคกว่านะคะคือมันแล้วแต่จังหวะชีวิตของคนแล้วแต่ดวงชะตาหรือว่าโชคชะตาของแต่ละบุคคลด้วยและความพยายามของตัวเราเองด้วยผสมผสานเอาหลัก หลักวิทยาศาสตร์ผสมด้วยนะคะหลักความเป็นจริงผสมด้วยนะเพราะอาจารย์บอกเสมออาจารย์ไม่อยากให้คุณดูดวงแล้วนำไปงมงายเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่การกระทำของตัวเรานะคะแต่โอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณจะค่อนข้างพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งมากๆแต่มันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เราจะต้องละทิ้งละวางหรือว่ามันต้องปล่อยบางสิ่งออกไปหรือว่าแปลว่าการเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีที่มันไม่ใช่อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเหมือนเป็นพลังงานของคำว่าการเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นอะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มัน แก้ไขไม่ได้แล้วที่ผ่านมาก็คือทำวันนี้ที่สุดแล้วไม่กลับไปทำผิดพลาดอีกหรือถ้าอะไรที่มันผ่านไปแล้วขอให้มันผ่านพ้นไปนะคะเริ่มต้นใหม่ที่มันมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็รวมถึงอาจจะแปลว่ามีคนคอยสนับสนุนคนคอยเมตตาคนคอยช่วยเหลือและรวมถึงความเก่งกาจในเรื่องความคิด มันสมองของเราช่วงนี้จะค่อนข้างโลดแล่นดีมากๆฉะนั้นมันแปลว่าสติปัญญาโลดแล่นความคิดค่อนข้างโลดแล่นนะคะ แล้วก็ มีความมั่นคงเกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมมันเป็นแค่ภายในจิตใจลึกๆที่เรารู้สึกว่าทำไมฉันทำไม่ได้ไม่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จอย่าไปดูถูกตัวเองนะคะหรือบางทีบางครั้งอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเราอาจจะเพิ่งออกจากงานอีกที่หนึ่งมาทำงานที่ใหม่เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆฉะนั้นช่วงแรกมันอาจจะยากนะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่ากำลังที่จะลาออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่หรือแผนกใหม่สาขาใหม่ก็เป็นได้มีเรื่องท้าทายมีเรื่องที่ challenge ตัวเองเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้แต่กิ่งฟ้าเชื่อเสมอคุณทำได้อย่าดูถูกตัวเองเป็นกำลังใจ มากๆ ส่งกำลังใจให้คุณผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องอื่นถัดไปดีกว่าอ่ะต้องบอกอีกนิดนึงนะคะถ้าใครที่ทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามจะยิ่งโดดเด่นในช่วงนี้นะคะ หรือของที่มีกลิ่นหอมอ่าศัลยกรรมนะคะอ่าหรือเปิดคลินิก หรือว่าอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเหมือนแบบของมีคมอย่างเช่นเป็นเชฟอ่าหมอแพทย์พยาบาลนะคะอ่าหรือว่าเป็นอาชีพแบบเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมนะคะอ่าหรือใช้อุปกรณ์ของมีคมในการทำอาชีพอะค่ะในในแบบอ่ะที่ถูกสุดสุจริตนะคะ <laughs> ที่สุจริตนะวงเล็บสุจริตนะจะค่อนข้างดีในช่วงนี้ แล้วก็รวมถึงอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องใช้ความคิดนะคะเหมือนแบบว่าเป็นนักบัญชีอ่าหรือเป็นอ่าอาชีพที่อาจจะเป็นนักกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะดีมากๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายหลายๆอาชีพที่อ่าเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ทำผิดกฎหมายใดๆแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนดีทุกอาชีพแหละค่ะนะคะอาจารย์ respect ทุกอาชีพมากๆนะสำหรับ ในสำหรับ เอ่อเรื่องการเรียนอ่ะการเรียนบางท่านถ้าคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศ สามารถไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะ ค่อนข้างโอเคเลย แต่ถ้าจะไปเรียนต่อที่อื่นอ่ามีบางคนอาจจะเป็นการซิ่วย้ายคณะที่อยู่ในประเทศไทยก็ตามแต่ก็คือโอเค แต่ช่วงนี้การเรียนของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดีมากขึ้นจริง ๆ แล้วก็ได้รับกำลังใจ มีแรงกระตุ้นมีความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ต้องบอก ในกรณีบางคนที่เรียนอยู่เป็นวัยที่เรียนจริง ๆนะคะช่วงนี้ถ้ามันมีความรักเข้ามา บางทีมันอาจจะทำให้ไขว้เขวได้ เป็นคำเตือนเฉยๆนะคะ ถ้าเราอยากจะโฟกัสในเรื่องการเรียนให้มันแบบดีไปเลย ฉะนั้นเลยบอกว่าต้องแยกแยะแบ่งเวลาให้ชัดเจน แล้วก็ ให้กลับมาคิดทบทวนอีกรอบนึงว่าจริงๆ จุดเป้าหมายจุดมุ่งหมายในชีวิตณตอนนี้เราต้องการอะไรมากที่สุดอ่าประมาณนี้นะคะ นี่เป็นคำที่แนะนำเพิ่มเฉยๆ อยู่ที่ตัวเราแหละค่ะที่เหลือนะคะ แต่เรื่องการเรียนโอเคนะ มันจะดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องเอ่อเรื่องการเงิน การเงิน Nine of Cups ขึ้นมา Page of Wands Queen of Pentacles Eight of Swords The Tower อ่ะ การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ย จริงๆอ่ะพลังงานขึ้นดีนะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเอ่อถ้าใครที่ทำพวกแนวพวกอสังหา หมอแพทย์พยาบาลเอ่ออาอาชีพที่ต้องอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นประกันสุขภาพประกันชีวิตอ่าหรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์ต่างประเทศต่างๆ ช่วงนี้โอเคเนาะอ่าแต่ถ้าในกรณีอ่าคุณอาจจะทำอาชีพอ๋อเรื่องเรื่องของกินของบริโภคเป็นเชฟอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นคือดีอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าการเงินของคุณโอเคนะคะ มันมีเข้ามา มีคน support เรื่องการเงิน หรืออาจจะแปลว่า เอ่อมีเงินเข้ามาแต่มีเหตุต้องใช้ออกไปเยอะไปกับการซ่อมแซมซื้อของอิเล็กทรอนิกส์ซื้ออะไรที่มันเรียกว่าเป็นประโยชน์ให้กับตัวเราเองในอนาคต ฉะนั้นช่วงนี้เงินค่อนข้างรั่วไหล ใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็นนะคะ หรือว่าเป็นการตกแต่งบ้าน renovate บริษัท หรืออะไรก็ได้ได้หมดเลยเป็นการซ่อมแซม เป็นการเพิ่มเติมขยายทำให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รวมถึงถ้าจะหมดหมดไปกับเรื่องของกินของบริโภคซะส่วนใหญ่ในช่วงนี้เลยบอกใช้เงินค่อนข้างเก่งหรือหมดไปกับเรื่องศัลยกรรม เรื่องความสวยความงามความสวยความหล่ออะไรประมาณนี้จะหมดไปกับตรงจุดนี้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องระบบสายตาหรือสายตาหรือพวกฟันอะไรพวกนี้บางคนทำฟันหรือว่าตัดแว่นหรือว่าทำเลสิกอะไรก็ว่ากันไปช่วงนี้มันเหมือนกับว่าหมดไปกับเหมือนกันทำให้ตัวเองดีขึ้นเพื่ออนาคตเพื่อประโยชน์ในอนาคตนะคะอาจารย์ก็มองว่าหมดไปกับสิ่งที่จำเป็น Tower ไม่ได้หมายถึงเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปนะคะอาจารย์เลยบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบแล้วแต่พลังงานที่อาจารย์สัมผัสได้จากจิตด้วยว่าช่วงนี้จริงๆการเงินของคุณค่อนข้างดีมากแต่แค่ว่าอาจจะต้องใช้ไปเยอะเท่านั้นเองฉะนั้นก็บริหารตังค์ให้ดีละกันแค่มีสติในการใช้ตังค์แค่นั้นจบเลยนะคะ สำหรับความรักคนโสดและสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนคนโสดนะคะอุ้ยตายแล้วถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอย่างที่อาจารย์บอกว่าเนื้อหอมนะคะมีเสน่ห์มากๆในในเดือนนี้ของคุณนะชาวราศีมีนแต่แค่ว่าอยู่ที่ตัวเราเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามันมีคนเข้ามาหรือว่าอาจจะแปลว่ามันมีคนมาชอบเราแต่เราเองอาจจะปิดกั้นตัวเองก็ได้หรืออาจจะขี้เกียจคุยบางคนอยากมีแฟนด้วยแต่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหรือบางคนอาจจะแปลว่า เอ่อมีคนเข้ามาแต่เราเองอยากจะอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบ่ง space หรือ private private zone ให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะแต่แค่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ถูกตาต้องใจก็ได้น่าจะเป็นอารมณ์นี้แต่ถ้าคุณเองไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออพร้อมแล้วที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะพร้อมที่จะให้คนคนนั้นเข้ามาอยู่โลกส่วนตัวของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะที่อาจารย์หมายถึงอาจารย์ก็เลยบอกว่าก็มีโอกาสที่จะมีคู่ค่อนข้างสูงหรือว่ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยหรือเราเข้าไปจีบเขาก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าแต่ถ้าเราไม่ได้เจอสังคมไม่ได้แบบเจอใครไม่ได้เจอสังคมใหม่ๆก็เจอยากนะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเดินทางถึงจะเจอไปทำงานไป สถานที่ใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เจอค่ะประมาณนั้นนะคะ สำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไง King of Pentacles นะคะ Queen of Cups แล้วก็ The Hangman ก็ยังขึ้นคำว่าไม่ชัดเจนต่อไปอยู่นะคะเพราะพลังงานนี้ขึ้นคำว่าคุยต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าถามว่าจะมีคนอื่นเข้ามาไหมก็มีค่ะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของคำว่าเนื้อหอมสำหรับคุณอยู่แล้วนะคะแต่ยังเป็นคำว่าสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่เพราะพลังงานนี้ขึ้นคำว่าวนเวียนกับคนเดิมๆหรืออาจจะแปลว่ามีแฟนเก่าคนเก่าคนที่เราเคยคุยเก่าๆกลับมาคุยอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้มันเลยทำให้บางทีบางครั้งอาจจะไขว้เขวหรือมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายหลากหลายคนก็เป็นได้นะคะเราไม่ผิดค่ะเราโสดนะคะประมาณนั้นแต่หนึ่งอย่างอย่าคุยกับคนที่มีเจ้าของเท่านั้นเองมันจะเกิดปัญหาตามมาและผิดศีลธรรมเท่านั้นเองนะคะสำหรับ คนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงคนที่มีคู่ช่วงนี้เขาเรียกว่าพยายามกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงมันอาจจะมีความจืดชืดนิดหน่อยนะคะแล้วก็แบบบางทีบางครั้งคิดฟุ้งซ่านไปนิดนึงในความสัมพันธ์มีบ้างนะคะมันเหมือนมีความลังเลโลเลใจในความสัมพันธ์ของคุณนิดหน่อยนะคะแต่มันเป็นความที่ว่า ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเหมือนดวงมันมีการเปลี่ยนในเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่นะเอ่อบางท่านอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะ เอ่อ ช่วงนี้เป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น หรือว่า พยายามทำมาหากินนะคะ ช่วยสร้างครอบครัว สร้างอนาคตให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น มันแปลว่าไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันอาจจะมีบ้างแหละค่ะที่รู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าเดี๋ยวทะเลาะบ้างง้องอนบ้าง แต่สุดท้ายมันก็เหมือนลิ้นกับฟันมันทะเลาะกันมีอยู่บ้าง แต่ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ พลัง พลังงานยังขึ้นคำว่า เอ่อ ยังมีการให้โอกาสซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องหนักหนาโดยเฉพาะเรื่องคำว่ามือที่สาม มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแทรกแซงในความรักของคุณ มีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะเดินออกจากกัน อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกัน ฉะนั้นตรงนี้ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ และอย่าผิดศีลธรรม เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่า ถึงแม้คุณหรือเขาอ่ะ คุณหรือแฟนของคุณอ่ะ เราเป็นคู่กันใช่ไหม อ่ะ ก็มันอาจจะแปลว่ามีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริง รักกันแน่นแฟ้นมากพอ หรือจับมือกันแน่นพอ ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไง มีอะไรคุยกันดีๆค่ะ สำหรับคนที่แต่งงานช่วงนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องอีโก้สูงนิดนึง หรือว่าไม่ค่อยฟังกัน แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไขกันเยอะ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนพลังงานขึ้นการเดินออกจากกันบางทีบางครั้งถ้าในกรณีแม้กระทั่งคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้ว ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ค่อยโอเคเลย มันอาจจะมีการเดินออกจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนานานับประการล้านแปดพันเก้า ถ้ามันไปกันไม่รอดก็คือต้องเดินออกจากกันนะคะ แต่ถ้าคุณทั้งสองคน รักกันจริง อาจารย์ยังมองว่ายังปรับปรับเปลี่ยนปรับทัศนคติ เอ่อ หรือว่าให้อภัยกันได้ มันก็ให้อภัยกันดีที่สุดเนาะ อ่า มันจะได้แบบไปกันต่อเนื่องได้ ถ้า ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนแบบตกลงปรงใจที่จะอยู่กันต่อแล้วก็ให้อภัยกันนะคะ แต่พลังงานก็ขึ้นคำว่าสำหรับคนที่แต่งงานช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนมีบทพิสูจน์เรื่องความรักของคุณเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่คุณทั้งสองคนสุดท้ายไพ่ก็ยังขึ้นเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะ มันอาจจะเป็นคำว่าอุปสรรคปัญหา หรืออาจจะแปลว่าระยะทางทำให้ไกลกัน ฉะนั้นมีอะไรพูดคุยกัน มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมา เป็นแค่บางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่ามาเป็นบททดสอบเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ถึงขั้นหนักหนาที่ถึงขั้นที่คุณจะแก้ไขไม่ได้นะคะ อ่ะ ยังพอแก้ไขได้ ฉะนั้นสำหรับคนที่แต่งงานยังไปกันต่อได้อีกแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่าเหมือน family อยู่อะค่ะ เป็นครอบครัวกันอยู่นะคะ บางท่านอาจจะมีบุตรมีลูก อาจจะวุ่นวายกับบุตรกับลูกก็ได้ หรือกำลังที่จะมีบุตรมีลูกมีข่าวดี มีโอกาสที่บางท่านอาจจะแปลว่า เอ่อ อาจจะอยากมีบุตรมีลูก สามารถที่จะไปปรึกษากับแพทย์ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้าง ปวดหัวปวดศีรษะ ระวังโรคเก่า โรคเก่าที่จะกลับคืนมา โรคกรรมค่ะ กรรมคือพฤติกรรมของเรา อย่างเช่นนั่งนาน ออฟฟิศซินโดรมเนี่ย มันก็กลับมาจากการที่เรานั่งนานๆ ทำอะไรนานๆ มีอาการเครียดปวดหัวจากการทำงาน มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ อ่า แล้วก็นั่งนานค่ะ พลังงานขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็รวมถึง แต่ถ้าใครที่แบบป่วยแล้วก็เป็นโรคที่พอรักษาหายได้ อย่างเช่นไข้หวัดธรรมดาอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะอาการดีขึ้นนะคะ อ๋อ อีกหนึ่งอย่างระวังพวกมีดบาดนะคะ หรือว่าอาจจะแปลว่าของมีคมบาดนะคะ มันจะไม่ใช่แบบหนักหนาอะไร ไม่ได้แบบรุนแรงนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็รวมถึงอาจจะแปลว่าแมลงสัตว์กัดต่อย อ่าแมลงที่แบบเขาเรียกว่ามีพิษอะไรเงี้ยต้องระวังนิดนึงอันนี้คือคือต้องระวังตัวมากๆในช่วงระยะเวลานี้เรื่องอ่าแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องมีดบาดของมีคมบาดอะไรพวกนี้นะคะหรือซุ่มซ่ามอ่ะซุ่มซ่ามชนนู่นชนนี่บอบช้ำมานะคะอ่าหรืออาจจะแปลว่าอืมเนี่ยมันจะเป็นมันจะต้องเหมือนเสียเลือดเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ไม่ใช่หนักหนาไม่ต้องกลัวนะคะประมาณนี้อ่ะเรื่องการทำบุญนะคะอ่าอาจารย์จะบอกเรียงลำดับเสมอนะคะพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรากตัญญูแต่พวกเขาให้มากเท่านั้นเองนะคะอันดับต้นเลยแต่อาจารย์บอกเสมออาจารย์เข้าใจนะคะโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะมีมุมสว่างก็อาจจะมีพ่อแม่ที่ดีในมุม dark ก็อาจจะแปลว่าเราเองอาจจะเจออะไรต่างๆนานามาแต่อาจารย์ก็จะบอกเสมอนะคะว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวทำยังไงก็ได้ที่เรารู้สึกว่าไม่ลำบากใจและไม่เดือดร้อนตัวเราเองอาจารย์ก็เข้าใจและเคารพทุกๆคนนะคะอาจารย์มีแค่หน้าที่ในการบอกเฉยๆค่ะเลยเลยแค่ต้องบอกเฉยๆนะถัดไปนะคะ เอ่อทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีหนึ่งบริจาคเลือดเลยตั้งแต่ต้นเลยบริจาคเลือดนะคะอันดับสองนะคะถ้าจะทำบุญทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่อง การถวายเพลพระถวายผ้าไตรต่างๆจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณนะคะอ่าแล้วก็ถ้าในกรณีบางท่านไม่อ่าไม่อยากทำบุญอ่าที่อาจารย์บอกทั้งหมดเนี่ยแนะนำว่าไปทำบุญทั่วๆไปได้เลยอย่างเช่นสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้นะคะทำได้หมดค่ะจริงๆไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทำที่อาจารย์บอกเป๊ะๆไม่ใช่นะคะทำได้หมดเลยแล้วก็ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกสรรพสัตว์อ่าอ่าแบบบางคนเลี้ยงนกอ่าปลาน้องหมาน้องแมวอ่ามูลนิธิช้างอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องอ่าการช่วยเหลือบุคคลอื่นแล้วก็ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะในกรณีบางคนบริจาคเลือดไม่ได้นะคะแต่ถ้าบริจาคเลือดได้ไปบริจาคซะจะยิ่งดีต่อตัวคุณก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกๆคนนะคะแล้วก็เป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้นะคะในกรณีที่อ่าบางท่านไม่อยากเสียตังค์อะไรต่างๆนะคะแต่จริงๆการทำบุญหนึ่งบาทถ้าเราทำบุญด้วยใจสูงได้หมดเลยนะคะบาทเดียวก็ก็คือบุญนะคะอ่าแล้วก็รวมถึงการไม่คิดร้ายกับใครไม่ทำร้ายใครหรือว่าไม่ไม่ไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะคะจากวาจาใจความคิดต่างๆทำด้วยจิตบริสุทธิ์อาจารย์เชื่อว่านั่นคือบุญด้วยเช่นเดียวกันโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะคะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะที่เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเองมีทั้งหนึ่งร้อยแปดจบและเก้าจบนะคะไปฟังดูได้แล้วก็มีเคล็ดลับต่างๆที่อาจารย์แปะเอาไว้อย่างเรียบร้อยนะคะ เอ่อนอกนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องบอกแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยบทกรวดน้ำหาได้ใน Google นะคะถ้าใครสะดวกกรวดน้ำจะยิ่งดีต่อตัวต่อตัวคุณนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆเพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีขอให้คุณมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตแล้วก็ พยายามดึงสติกลับมาให้ได้ อันไหนที่ทำดีทำชั่วอยู่ เราต้องแยกแยะให้ออก แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าดีหรือไม่ดี มันคือประสบการณ์ มันคือบทเรียนให้กับตัวเรานะคะ ขออวยพรให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆ สุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ